มื้อนี้ก็สาวสายสิพาเลาะเนาะค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนนำกันเด้อค่ะเนาะ มาขึ้นบันไดเลื่อนด้วยกันจ้าทุกคน สิพาขึ้นไปเลาะชั้นสองชั้นสามเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามเลยค่ะทุกคน มาเลาะห้างด้วยกันเด้อจ้า มื้อนี้สาวสายสิพาเลาะเช่นเคยนะจ้า อ่า ตอนนี้ก็ถึงชั้นสองแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นมาฮอดชั้นสองแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาเลาะเนาะค่ะ อ่า ก็ขึ้นฮอดชั้นสองแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ชั้นสองเพิ่นก็สิหรูหราหมาเห่าเลยจ้ะทุกคน มาเที่ยวมาชมนำกันเด้อจ้า อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆเนาะค่ะ บรรยากาศสวยๆที่ไอคอนสยามเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ผู้คนหลายหลายพี่น้อง โอ้ มามุมนี้ก็สวยเนาะค่ะพี่น้อง มุมนี้ก็สวยจ้า คนก็หลายหลายค่ะทุกคน คนหลายมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวมาชมนำกันเด้อจ้า ว้าว มาโซนนี้ก็สิสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน โซนนี้เพิ่นก็สิจัดอย่างสวยงามเลยเนาะค่ะ โอ้โฮ สวยสวยสวย มื้อนี้ก็คนหลายสมควรเนาะค่ะพี่น้อง มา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 เดินชมบรรยากาศสวยๆนำกันเด้อค่ะ เพิ่นจัดสวยงามแรงพี่น้อง สวยสวยค่ะ ต้นไม้สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โฮ สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ สวยสวยสวย สวยมากๆเลยจ้า มาในสูทพนักงานเนาะค่ะ มาในสูทพนักงานเนาะค่ะ ต้นไม้สวยๆเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลัง โอ้ สวยงามมากๆ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะทุกคนค่ะ ดอกไม้จบคลิป ต้นไม้สวยๆงามๆเลยนะจ้า ขอขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ารับชมเนาะค่ะ ก็สาวสายก็สิมีคลิปให้พี่น้องอัดให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ